สวัสดีครับเรามาดูรถ Isuzu นะครับผม D-Max All New 2023 ฮะ วันนี้จะ ลงจากรางแดงครับผม ตอนนี้จะลงจากรางแดงนะครับผมนี่ขึ้นมาเปลี่ยนท่อครับผม คนก็ดำแท้ อ่ะไป ตอนนี้กำลังถอยไปแล้วครับผม จังหวะนี้ต้อง เบานิดนึงนะครับผม ต้องเบานิดนึง หน้านี้แทบจะ โดนรางเลยนะครับผม อันนี้เราจะ เอาท้ายขึ้นนะครับผม เพื่อจะใส่ท่อด้านหลังครับผม เรามาดูกันว่า จะขึ้นได้ง่ายไหมครับผม Isuzu D-Max All New 23 นะครับผม เดิมๆใส่ล้อเดิมก็สวยนะครับผม นะ ต้องรองไม้ครับผมไม่งั้น ขึ้นไม่ได้ ไปมา เฮ้ยมอไซค์เฉียวเอา อีก ไปมา ใส่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยว แน่ลงไปยังแล้วไปมา ไปมา เดี๋ยวก่อน เบรกไว้ที่ล่ะ ใส่หน่อยนึง ใส่พออ่ะ พอขึ้นล้อ มา เลย มา พอ อีกหน่อยนึง พูดถ่ายสิตั้ม พอละ เฮ้ย เสียงยังล่ะ โอ้สิใส่ได้บ่สร้างหลง เอ้ยสร้างหลงอีกแล้ว บ่แม่นสร้างหลง หนุนหล่อแน่ หนุนหล่อแน่หนุนหล่อแน่ เอิ้นผิดเป็นสร้างหลงตลอดเลย โอ้ย มา ตอนนี้ เราก็ ขึ้นรางแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม